คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ล่อแหลม หรือว่าคำพูดที่เป็นคำหยาบ ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ คำพูดที่ใช้อาจจะเป็นภาษาเพื่อน หรือว่าภาษาอะไรอาจจะกวนตีนไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ
โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคน และวันนี้มาพบกับผม Free กันอีกเช่นเคย และเข้ามาอยู่หน้านี้ก็ไม่คิดว่าเป็นอะไรนะครับ เติมเกม แล้วเราจะเติมกันให้ดูสดๆเลย กลัวคนดูไม่รู้ว่าผมเอาเพชรมาจากไหนเยอะแยะ วิธีเติมเติมยังไง เติมตู้นะครับ แล้วก็เอาเลขบัตรมา เข้าสู่ระบบก่อน ลืม สู่ระบบด้วยเฟซ เพราะรหัสหลักผมมิวกี้ มิวกี้เชื่อมด้วยเฟซ ใช่เปล่า น่าใช่นะครับ นี่ไงมิวกี้ แล้วก็ใส่ไปเลย เราก็จะได้เพชรมา 956 เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะครับ ไป เราจะมารอเข้าเกมไปด้วยกัน ไก่ก็ขันจังเลยเนาะ ซาสึเกะมาแล้วนะครับวันนี้ วันที่ 16 พอดีเลย ซาสึเกะก็เข้ามา มาถึงวันที่ 9 นู่น มีแล้วครับ 1,981 เพชร เติมโคตรเยอะ อันนี้มันจะรีเมื่อไหร่เนาะ รีทุกๆต้นเดือนตี 4 ต้นเดือนนู่น ไกลๆ ผมมี ตรงๆก็คือ 2,000 ออกประมาณ 2,000 ซาสึเกะจะได้หรือเปล่า ซาสึเกะจะได้หรือเปล่า เอาไปสุ่มกันเลย ลองหมุน Free บัตรนี้ไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไร แต่ไม่รู้ไม่รอแล้ว หมุนไปเลย หมุน Free ไม่ต้อง หมุน Free ไปแล้ว ออกอะไร ออกสี่อัน หมุน 10 รอบเลย ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 1 ออกของโหดโหดโหด ออกมา 16 อัน ครั้งที่ 2 หมด ลดราคาแล้วนะครับ ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 2 บวกอีก 16 มาครั้งถูกๆบ้าง สกิปไปเลย ข้าม ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 3 นะครับ ครั้งที่ 3 ก็ไม่ออก ครั้งที่ 4 ล่ะ <coughs> ครั้งที่ 4 แล้วนะ เฮ้ย เหมือนกล่องศพจะออก กล่องศพออกจริงด้วย ครั้งที่ 4 นะ ครั้งที่ 5 ครั้งที่ 5 อะไรจะออกเอ่ย ครั้งที่ 5 แล้วนะ ครั้งที่ 5 แล้ว ครั้งที่ 6 ครั้งที่ 6 จะมาหรือเปล่า ครั้งที่ 6 ก็ไม่มา ครั้งที่ 7 <coughs> เสียไป 900 กว่าเพชร ครั้งที่ 7 โอ้ ออกซ้ำ แต่ก็ดีอยู่ ได้บวก 5 ครั้งที่ 8 ครั้งที่ 8 แล้วนะ โอ้ย ออกกล่องปืน ครั้งที่ 9 อย่าบอกนะ ผมต้องเก็บแบบนี้ไปจนหมดอ่ะ โอ้ ครั้งที่ 10 10 ครั้งแล้วนะ ซาสึเกะเอ้ย ครั้งที่ 10 ก็ไม่ออก ครั้งที่ 11 11 แล้วนะ 100 อันมันจะไม่ออกบ้างเหรอนี่ ครั้งที่ 12 12 12 เอ้ย ครั้งที่ 13 สุ่มได้แค่ 14 ครั้ง มันจะได้หรือเปล่านี่ ครั้งที่ 14 หมดละ หมดเลย หมดจริงๆ โอ้ มีไม่ถึงนะครับ ครั้งที่ 14 อีกนิดเดียว เดี๋ยวรอแป๊บนึง ตัดไปก่อนก็แล้วกันคลิปนี้
คลิปที่แล้วนะครับ คุซานางิ คาตานะคุซานางิก็เข้ามาแล้วนะครับ ซาสึเกะผมยังไม่ได้เลย ซาสึเกะยังไม่ออกได้เลย ดาบมาแล้วนะครับ เราจะมาลองหมุนฟรีกันดีกว่าว่าเราจะได้กี่โทเค็นเนาะ ดาบมาแล้วอะ ชุดยังไม่ออกเลย เรารับเพชรก่อนนะครับ เดี๋ยวลองไปแลกตั๋วดูก่อน รับโบนัสสูงสุด วันเดียวเท่านั้น เติมปุ๊บ รับปั๊บ โอ้ เขามาให้รับตอนนี้เนาะ ตอนที่ผมเติมไม่มา ตอนที่ผมไม่เติมมา ไม่เข้าใจเหมือนกัน บัตรนี้ใช้แลกอะไรก็ไม่รู้นะครับ อุ้ย มีค่ารายวัน
โอ้ เติมปุ๊บรับปั๊บ ไม่มีตังค์เติมแล้ว ไม่รับดีกว่า ไอวอลน้อง น้องผมก็ยังไม่ไปเติมมาเลย นี่ มันยังไม่เติมเลย เดี๋ยวเรามาสุ่ม นี่ไง บัตรสามารถทำให้มันลดได้ เราสุ่ม 75 หนึ่งครั้ง ออกอะไร จะออกอะไร ออกของดีหรือเปล่า โอ้ แลกชุดได้แล้วน่ะ บัตรแค่ทำให้มันลดเนาะ แลกชุดได้แล้ว อยากได้ท่าวิ่งด้วยอะ ท่าวิ่งนินจา เราแลกชุดก่อนเนาะ ซาสึเกะก็เข้ามาแล้วนะครับ ในรหัสสุดโหดสุดตึงของเรา อย่างเจ๋ง ก็อุบไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเปิดแล้วก็เล่นไปพร้อมกับคนดู แต่ท่าวิ่งนินจานี่มาไม่แพงเนาะ แต่คาตานะมายังแพงเลย ซาสึเกะผมเสียไป 2,050 มั้ง วันนั้นเสียไป 1,900 ตอนนี้เสียอีก 150 ไม่น่าเลยเนาะ บัตรนี้แลกถึงวันนี้แต่ใช้ถึงได้ ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ได้ถึงวันไหน ลิ้นพัน งั้นคลิปนี้ยังไม่จบนะครับ เติมปุ๊บรับปั๊บ กล่องสุ่มเพชร เอาไงดี สัก 150 ไหม คิดดูก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันวันอื่น บ๊ายบายนะครับวันนี้ จากที่ทุกคนเห็นนะครับ ผมก็ได้ไปเติมมาแล้ว แต่เราจะมาดูกันว่ามันจะได้กี่เพชร คุซานางิน่าจะไม่เอานะครับ เพราะดาบมันต้องคู่กับซาสึเกะก็จริง แต่เกมเนี้ยดาบไร้ประโยชน์ พูดจริงๆ ตามตรงอะ ดาบไร้ประโยชน์จัด อยู่ตรงไหนนะ หน้าแรกเนาะ เติมปุ๊บรับปั๊บ ได้กล่อง ได้ 50 เพชร ได้ 40 เพชร ได้อีก 30 เปิดกล่องกันว่าจะได้กี่เพชรนะครับ กล่องมี 30 40 80 100 300 600 2,500 68 อุ้ย ตามนั้นเลย อยากได้เยอะๆ กล่องจุ่มก็เกลือเหมือนเดิม สุ่มจริงก็เกลือเหมือนเดิม ได้มา 600 เพชร สุ่มที่ซาสึเกะตรงนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด อันนี้มีน้อยกว่า แต่มี 4 3 2 นี่มีสุ่มอันนี้ก็ได้ สุ่มไปเลย มีลดถูกๆ ให้แค่หนึ่งครั้งอะ โคตรเกลือ สุ่มข้างบนก็ได้เผื่อออกของดี มีเอฟเฟกต์ดาบบังด้วย ไม่รู้ได้อะไร อุ้ย เกินแล้วนี่ มา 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 พอครับ พอ เอาท่าวิ่งมา เสียงดังอืดอะ อืดอืดอาดอาด ปืดปืดปาดปาดเลยนี่ ท่าทาง เอาบูล็อกออกเนาะ ใช่ เอาบูล็อกออก บูล็อกมันกาก เอาท่าเตะฟุตบอลนี้ออก แล้วเอาท่าสลับร่างมาแลกกัน จะได้ท่าวิ่งนินจา ท่าวิ่งนินจามาแลกกับท่ากระสุนวงจักร เพราะมันจะได้กดง่ายๆ กดง่ายใช้สะดวก เปิดซาสึเกะเลยก็แล้วกันเนาะ ใส่ให้ดูเลย แต่ยังไม่เล่น เปิดไปแล้ว ใส่หมดเลย อยากเปิดชุดนี้ แรมเพจอะ แต่ยังสุ่มไม่ออก เอา ทำไมชุดผมมันเหลือแค่นี้อะ ก่อนหน้านี้เหลือเท่าไหร่ครับนี่ จำไม่ได้ มันจะมีอีกหนึ่งอันน่ะ ไม่นับซาสึเกะนะครับ โอ้ย อย่างเจ๋งเนี่ย เอฟเฟกต์อย่างเจ๋ง แต่ไม่ต้องอันนั้นก็ได้เนาะ ซาสึเกะไม่ต้องคู่กับดาบก็ได้ เพราะมันคือเกมยิงปืน เดี๋ยวเปลี่ยนสัตว์ก่อน ให้มันเข้ากับซาสึเกะหน่อย ลิง ลิงแสม ตัวไหนเท่ครับนี่ เปิดเอาตัวนี้มันดีไหม ลดความเสียหายที่ได้จากระเบิด โอ้ เอฟเฟกต์โคตรกากอะ เอาปลาฉลาม ไอ้ตัวหมานี่เท่สุดละ โอเคนะครับ ส่วนเรื่องคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย บายบาย บายจริงละ บายบาย